โอเค มาหลอดเจอเฟรนว่ะผมไม่กลัวหรอกนะ นี่ไงปาดไปทีหนึ่งไง ไงไงเป็นไงนี่ไงครึ่งหลอดอะบอกเลย ครึ่งหลอดนี่ไง บอกเลยนะถ้าผมเอาจริงอะวงการ ROV อะแบบ ไม่มีใครเกิดหรอก นี่ นี่ไง จะเอาปาดไปทีนึง เคลียร์คลิปเคลียร์คลิปฟาร์มคลิปไปเรื่อยๆกระโดดช็อกไปดิ skill หนึ่งเอาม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 า มามาดิ ใครจะอยู่ใครจะไปฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย ping ไอ้เหี้ยที่ผมตาย ping เฉย มามา นี่ปาดปาดไปทีนึงปาดทีนึงคลิปตายอะบอกเลย เอาเอาเอาเหรอ เดี๋ยวรอเราได้ตัดเลือดก่อนเฟอร์เรน ผมได้ตัดเลือดเมื่อไหร่เฟอร์เรนไม่เกิดหรอกผมบอกเลย มาเลยปาดไป ปาดไปทางไหนของกูเนี่ย <laughs> ปาดผิดทางเฉยว่ะจังหวะนี้ อยู่ดีก็ปาดหาคลิปว่ะ เฟอร์เรนเฟอร์เรนเฟอร์เรนมาจังหวะนี้เหมือนห้าวมาดิได้ตัดเลือดนะเพื่อน กูได้ตัดเลือดนะเพื่อนมามากูได้ตัดเลือดแล้วนะ เอ้ยมันเก็บยาได้ว่ะ ถ้าเรายิ่งยื้อไปหลังเกมเราจะยิ่งเสียเปรียบนะครับผม ยิ่งหลังเกมเฟอร์เรนยิ่งโหดนะช็อกไปทีนึงปาด ระเบิดตายไป ได้ตัดเลือดแล้วก็สู้เฟอร์เรนได้หน่อยนะครับผม เวลาเจอพวกเฟอร์เรนลอเรียวอะไรเงี้ยผมแนะนำให้ออกตัดเลือดไว้ก่อนนะ มันจะทำให้เล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับผม มามามาดิลำคาป้อมเหรอจะลำคาป้อมเหรอเดี๋ยวได้รับคาป้อมนะเพื่อน ช็อกไปทีนึงปาด ปาดเอาไงดูดวิญญาณเป็นไงล่ะ บอกเลยถ้าผมไม่ ping หรือไม่ bug อะผมไม่ตายหรอก ตีป้อมได้ป้อมหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นกูตีไม่เข้าใจเย็น โอ้โหเพิ่งโม้ไปเองกูตายเองซะงั้น <laughs> มาช็อก แล้วก็ตามด้วยปาดมาดิมาดิ มาดิเฟรน มาดิ โอ้โห เอาทันนะทันนะทันนะโอ้โหเขามี ulti ว่ะ เดี๋ยวมามา ครั้งนี้ไม่รอดแน่ ช็อกช็อกดักหน้า ไงจังหวะนี้จังหวะนี้ปาดไปทีนึง ปาดไปทีนึงปาดไปทีนึงเฟอร์เรนเฟอร์เรนเฟอร์เรนลำมา ปาดไปอีกหนึ่งทีไม่โดนดูดวิญญาณ เอาไงเอาไงต่อไงต่อ นี่ไงปาดไปหนึ่งที เลือดหายนะผมบอกเลยว่าเลือดหายนะ มา ช็อก บุ้มปาด ไอ้เหี้ยเฮ้ยมันปา skill หนึ่งขัดว่ะปาดทีนึง มาดิมาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ รอกันคลิปก่อนดีกว่าว่ะ ปาด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็น ช็อก ช็อกจูไปทีนึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหมันตามว่ะมันตามว่ะเฮ้ย เมื่อกี้ปิ้งเฉยๆแหละบอกเลย ปาดปึ๊บเลือดหาย ช็อกดักหน้าโอ้ไม่โดนอีกแล้วกู นี่ไงปาดไปทีนึง ดูดวิญญาณยังไงฟันฟัน slow slow โอ้ยเขาหนีวง slow เฟอร์เรนคนนี้เล่นเป็นนะผมบอกเลย ปาดอุ้ยถ้าเมื่อกี้กดระเบิดทันนะ ลืมว่าเอาระเบิดมาครับผม ช็อก ปุ้มไม่โดน ปาดไปทีนึง ยังไงจังหวะนี้จังหวะนี้ใครจะอยู่ใครจะไป ช็อกปุ้ม ไม่โดนอีกแล้วครับผม ปาดไปทีนึง เอาไงเอาไงเฮ้ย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  ปิงเฉยแหละผมบอกเลยปิงเฉยแหละ อ้าวเขาไม่จบนะ จริงๆจังหวะนี้เขาจบได้นะ มาดิมาดิมาดิ เอาไงเอาไง ปาดไปทีนึงเลือดหายเลือดหาย มาดิมาดิลำไม่ออกไปดิ ลำไม่ออกก็ดิเจอเกาะสโลอ่ะมาดิมาดิ ปาด ปาดโดนด้วยมา skill 2แล้ว มาเข้ามา โอเคเมื่อกี้รอดเฉย นี่ไงปาดไปหนึ่งที เอาไงเอาไง บุบกูได้ดาบคีแล้วได้ดาบคีแล้วมามาเข้ามา มาได้ดาบคีแล้ว ดูดวิญญาณเอาไม่ได้ดูดปาดเฮ้ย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  ทำไมเลือดมันไม่ยุบเลยวะ อ้าวไม่จบ จริงเขาจิ้มป้อมทีเดียวป้อมแตกกันนะ มาดิมาตุบได้ดาบคีแล้วตีแรงเฮ้ยเฮ้ย ว่าแล้วมันต้องเหลี่ยม ว่าแล้วโอ้ฟิงเกอร์ฟิงเกอร์โยก นี่ไงโยกไหมล่ะโยกไหมล่ะ โอ้โหปาดเร็วไปหน่อย แล้วก็แพ้ แพ้เฉยว่ะตัวแพ้ทางเฉยแหละผมบอกเลย